Hello everybody สวัสดีสองปอ ป้ากับเปีย วันนี้ กับผม
บางโพ
บีบี อีนี่
มีมี
มีมี
หรือแบะหี
<laughs> แบะฮีแบะฮี not แบะฮี
เออ
แบะฮี
แบะหีนะครับ
มาอีกคนหนึ่ง
หยาบคายนะ จูกี ป้าคิดถึงป้าเปียคิดถึงป้าคิดถึงมากคิดถึงสุดๆเลยเพราะเราคิดถึงนั่งเมาอยู่
นั่งเมาอยู่ วันนี้เราก็
นินทาแก่
<laughs> วันนี้พอดีว่างอ่ะมันไม่รู้ทำอะไรมาใช้เงิน
แล้วก็
เออใช้เงินเบา
ใช้เงินเบาๆมากินข้าว have lunch
สี่ดอลแล้วเนี่ยเสียไปอ่ะ สี่ดอลเองนะเดี๋ยวเราจะไปกินไอศครีม
นี่
ๆเดี๋ยวเราจะไปกินไอศครีมกัน
นี่นี่เรากินนี่กัน
ไม่สวยแล้วนะแบมนะดูดิ
ซาก
ดูหัวปลานะคะ เหลือแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะไปกินไอติมกันเผื่อป้ากับเปียด้วย
กรุณาอย่ามากินราเมงที่นี่นะคะไชน่าทาวน์ เพราะว่าไม่อร่อยที่สุดในโลกในสามโลกดู
กินพิซซ่าดีกว่า
อยากให้สองนางกลับมาเร็วๆอ่ะ
อืม
เตี้ยบอกเตี้ยบอกว่าอยากให้สองนางกลับมาเร็วๆซึ่งตอนนี้ หนึ่งปอ
ติดหอ
หนึ่งปอติดหออีกหนึ่งปอติดมอ
ติดมอ
คืออะไรวะ
แม่
ติดแม่
แม่ไง ปออีกปอหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
อีเปียติดแม่ส่วนอี
ส่วน
อีป้าติดหอ
ป้าติดผัว
ผัวผัว
โอเคนะรักนะ
ผัว ผัวผัว
นอตผัวผัว
รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
ไม่บายยังมาไม่เสร็จยังมาไม่เสร็จ
โอ้ยเรื่องเหมาเยอะมาก
ได้ข่าวว่ากลับไปยังไม่โดนซ้ำ
กูว่าเดี๋ยวแล้ว
<laughs> ยัง
เมื่อคืนกูกูฝันเขาเดินขาทาง
ยัง ยังนางเพิ่งคุยกับกูเมื่อกี้เพิ่งวางสายไปว่า อีดอกเอาแม่มาด้วยกูสีสูสูสีสูสีสูสีอยู่เฮียเอา กูรู้ว่ามาทานข้าวด้วยกันเฮียเอาแม่เอาแม่มาจ่ายตังค์กูเลยไม่ได้เลยกูเลยไม่ได้ซ้ำเลยกูจะกลับแล้วเนี่ย พี่เนตรอีกไม่กี่วันนะอีกแค่
สองวีค
สิบ
ใช
สอง่วีคประมาณสองวีครีบๆนะ
รีบๆนะ หนูก็ยังไม่ถึงออสเตรเลียเลยเนี่ยอยาก
ดูสิแดฮี
อยาก นี่ไงแบฮีนะจ๊ะ
ดูมันกิน ดูทรงผมน้องก่อน
อืม ยาวแล้วนะคะยาวแล้ว
ยาวแล้วยาวแล้ว
รีบๆกลับมา
พี่แบฮีจะโดนตบนะคะ ศัตรูเยอะมาก
แบฮีจะโดน
อืม
แคปแคปแคป แคปโดนจะโดนแคปแล้วจะโดนแคป
อีแคปมันกูส้นตีนเดี๋ยวเจอ อย่าให้น้องไม่ไหวนะ อย่าพูดคำหยาบโอเคนะ
อย่าพูดคำหยาบนะ
อืม
อย่าพูดคำหยาบนะ
นางไม่ชอบนางไม่ชอบนางไม่ชอบ
นะอีเหี้ย เหี้ย
นางไม่ชอบ
อิสัต
นางไม่ชอบนะนางรับไม่ได้นะ
อย่าให้น้องแคปคะขอบอกนะตรงนี้นะว่าอย่าเมาถึงเรื่องพี่นะพี่ไม่ยอมคนนะพี่ตบนะจ๊ะ
ถ้าเมาส์พี่ทิ้งนะพี่จะเข้าไปถามเลยมีเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
ที่สองคน tag team กันแล้วนะเราสัญญากันแล้วนะ
สัญญานี่
เรา tag team นี่นี่
สองคนเองเหรอ
สาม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 
สามคน
เยอะมาก
มาสามสามสาม
สามสามสามโอเค
แต่ไม่รู้ว่าอีเตี้ยมันจะตบถึงเขาไหมนะ
เออ
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องมามีเรื่องมาอีกเรื่องนึง
เล่นช่วงล่างไง
เมื่อวานเมื่อวาน เมื่อคืนวันศุกร์ที่ที่ไหนที่หกที่เจ็ดวะ
วันศุกร์
จุดวันที่ไหน
ที่หก
วันศุกร์วันนี้
ที่หก
หกเมื่อคืนวันที่หก
วันศุกร์ที่หก รู้ไหมอีเตี้ยใส่ส้นสูงมาทำงานค่ะ ไม่ได้นะไม่ได้นางใส่ส้นสูงมาแล้วนางสูงกว่าพี่โบนะ
สูงกับเขาด้วย อ้าว
โอเคนะ
ไม่ทำวันที่สี่ทำร้านนี้เหรอ อ๋อมา
นางใส่ส้นสูงมาทำงาน
เลิศเลิศ
เลิศมากนางนางสูงนางสูงโป่งชะรูดเลยค่ะว่าไม่ได้
สะบัดเท้าใส่ มีแต่คนตกใจนะ
พี่ใส่เสื้อในสีส้มมาทำงานเมื่อคืนนี้ สะท้อนแสงด้วย
สะท้อนแสงมาก
วันนี้พี่ได้ออกได้ออกไปเต้นข้างนอกนะพี่ไม่ได้ออกอาหารแล้วพี่มีนาออกไปเต้นข้างนอกนะ
ใช่วันนี้พี่ออกไปเล่นข้างนอก
พี่เดียสั่งให้ออกไปเต้นข้างนอกนะ
เพราะว่าเหตุการณ์เมื่อคืนเดี๋ยวเราเดี๋ยว
ออกสื่อไม่ได้ แบมบี้
เหตุการณ์เมื่อคืนนะมันวุ่นวายมากๆเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งโอเคนะ
ออกสื่อไม่ได้
โทรมานะ ไม่เอาดีกว่าโทรไปหาดีกว่า อีกเรื่องอะไรอีก
กูกูไปล่างมึงไม่มีแล้วรีบกลับมาในอีป้าแก่
รีบกลับมานะไอเปีย แก่ก็ได้อะ
เอ้าไอเบียร์ไม่กลับแล้วมันไม่คิดถึงเรา
เปียฉันคิดถึงเธอ
อืม
คิโยมิคิโยมิ
กูกลับไปหานะบ้านอยู่ไหนมาหาด้วยสิบทุม
มึงทำไมมึงทำไมดีใจอ่ะ
เปียอีเปียไม่กลับมา
เมื่อกี้มันดีใจอ่ะ
ดีใจเอ้ยไม่ใช่เสียใจบอกว่าคิดถึงเปียเปียทำไมไม่กลับมาเราเหี้ย ไม่ยินไม่ยิน
มันด่ามึงด้วยอีเหี้ยอีเปีย
ไม่ยินไม่ยิน
พี่เนตรขอร้องเถอะให้ถึงหาดใหญ่สักที
ไอ้เหี้ย
น้องๆเอาเอาใจช่วยนะ
ห้า
เอาใจช่วย
ห้านาทีละ
รีบเร็วๆเดี๋ยวน้องจะไปอยู่บ้านด้วยบอกแม่ฝากบอกแม่ด้วยนะว่าจะไปอยู่บ้านด้วยเตรียมห้องให้หนึ่งห้อง
โอเคบาย
ให้เลี้ยงด้วย
เอาปลาออกจากเอาปลาออกจากสระว่ายน้ำด้วย เดี๋ยวน้องๆจะไปว่ายน้ำเลี้ยงปลาดุก
ปารี
มาแล้ว
เลี้ยง สระว่ายน้ำนางเลี้ยงปลาดุกที่บ้าน
พี่แน่เหรอ
สระว่ายน้ำสระว่ายน้
เลี้ยงปลาดุก
โอ้ย
เอ
ำไฮโซอ่ะไฮโซ
อ
เนี่ยปลาดุกเทพอ่ะปลาดุกกินได้ไหมเอาฝากด้วยนะอยากกินสตออ่ะเจ๊
อ่ะ
โอ้เยอะเลยที่ร้านไม่ต้องห่วงสตออะ
สตอแหลค่ะ ดีเลยใช่อีนี่
เปล่านะน้องเปล่านะป้าไหมอ่ะ พอแล้
พอแล้ว
ว
รีบพอไม่อย่างยังเมาไม่เสร็จเลยโอเค
โทษ
บ๊ายบาย
สตอมากเลยอ่ะ